สวัสดีครับ วันนี้มีเคสเข้ามานะครับผม gx35 ใบมีดหมุนตามเวลาดึงสตาร์ทนะครับผม สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ มาดูวิธีแก้กันนะครับผม ครับ ก็วิเคราะห์นะครับ สาเหตุน่าจะเกิดจาก สปริงนะครับ สปริง สปริงคลัตช์ขาด หรือไม่ก็ ระบบคลัตช์นี้มีปัญหาครับผม ก็ เริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้เราทำการ รื้อ ชุดก้านออกนะครับผม ตามภาพวิดีโอเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ เราเอาชุดก้านออกนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ เครื่องนี้นะครับผม มีมีรอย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 บิ่นนะครับของของคลัตช์นะครับ นะครับ เมื่อนะครับดูใกล้ๆนะครับ เป็นอ่า เป็นเป็นก้อนคลัตช์ครับแตกนะครับแตกหักนะครับแยกออกจากตัวน็อต ตัวน็อตขันนะครับ ตัวน็อตขันยึดนะแต่ว่าสปริงนั้นไม่ขาดนะครับ
น็อตแตกครับ
ก็คือสาเหตุเกิดจากไอ้น็อต น็อตหลวมนะครับ น็อตขันจับก้อนคลัตช์หลวมแล้วก็ ตัวคลัตช์เองก็ ก็หลวมเหมือนกันนะครับผม เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ ก็เกิด เกิดการ สึกหรอนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหามันเกิดจาก แบบ เจ้าของเครื่องใช้ใบใบมีดใหญ่เกินไปนะครับยาวนะครับเมื่อมันยาวเกินมันก็ มันหนักนะเวลาเราตัดหญ้ากินหญ้าเยอะก็ทำให้มันหนักนะครับใบมีดนั้นหนักก็ ชุดคลัตช์ก็ต้องทำงานหนักนะครับก็เลยทำให้ เรียกว่าแพ้ระบบคลัตช์นะครับระบบคลัตช์ก็จะชำรุดบ่อยนะครับผม เพราะว่าใบมีดที่มากับโรงงานก็ไม่ไม่เกินสิบสี่นิ้วครับใหญ่สุดแต่นี้ไปใส่สิบแปดนิ้วครับผมถือว่ายาว ครับจากภาพนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ น็อตก็สึกนะครับ ตัวไอ้รูน็อต ก้อนคลัตช์ก็ก็หักนะครับผม ครับ เคสนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปเลยนะครับผม ผมเปลี่ยนชุดใหม่เข้าไปเลยนะครับผม เปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ก็ ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ โดยการเอาชุด คลัตช์ชุดใหม่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมประกอบเข้าไปเลย ครับ การประกอบก็ไม่ยากครับผม ครับสำหรับ วิดีโอนะครับที่ผมได้ทำไปนี้ก็เป็น เอ่อเป็นเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ยากครับ แต่ก็เป็น เป็นปัญหาสำหรับมือใหม่ หรือว่าเป็นปัญหาที่ ผู้ตัวผู้ใช้เองนะที่ไม่ใช่ช่างนะก็สามารถเปลี่ยนได้สามารถวิเคราะห์ ปัญหาที่เกิดได้ครับเมื่อถ้าเราดูได้ดูวิดีโอนะครับได้ดูวิดีโอนี้หรือคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์แก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับผม พวกอุปกรณ์พวกอะไรก็หาซื้อได้ตามร้านร้านค้าการเกษตรทั่วไป นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับอยู่ที่หลัก หลักร้อยต้นๆนะครับผม ถ้าซื้อมาใส่เองนะแต่ถ้าให้ช่างเขาใส่ให้ก็น่าจะ ประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับประมาณนี้รวมทั้งค่าแรงแต่ทำเองก็ประมาณร้อยไม่เกินร้อยครับประมาณร้อยนิดๆครับ ครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ทำการ ประกอบชุดคลัตช์เข้าไปเลยชุดขออภัยนะครับประกอบชุดก้านเข้าไปเลยครับผม ประกอบชุดก้านเข้าไปเลยครับตามคลิปวิดีโอเลยนะครับวิธีการประกอบผมก็ไม่เน้นนะครับทุกคลิปนะครับผม จะเน้นวิเคราะห์ปัญหาแก้ปัญหาสาเหตุที่เป็นนี้เกิดจากอะไรครับจะเน้นให้ดูตรงนี้มากกว่านะครับผม ครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาดู
สำหรับ
ดูคลิปแล้วนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม
ที่ ท่านที่ ท่านผู้ชม
ครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรา ลองสตาร์ทดูนะครับ ดึงสตาร์ทดู ก็
เวลาเราตัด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 ไป
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสรุปนะครับก็คือว่า คลัตช์แตกนะครับคลัตช์แตกนะครับสปริงไม่ขาดนะครับผม ที่แก้ปัญหาก็คือเปลี่ยนชุดใหม่นะครับผม เปลี่ยนชุดใหม่ ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ